เอา
ไอ้สัส
มึงเป็นบ้าอะไรมึงวะฮะ
วันก่อนมึงถามกู
ถามอะไร
ว่ากูไม่เชื่อใจเปียโนเหรอ กูเชื่อใจเปียโนแต่กูไม่เชื่อมึง
มึงมีอะไรก็พูดกับกูดีๆดิวะ ฮะ
มึงเอาไงพูดมาดิ
กูจะเอาอะไรกับมึงกูยังรู้ว่ามึงต้องการอะไรจากกูเนี่ย
กวนตีนเลยสัตว์ไอ้ มึงขำอะไร
มึงเด็กวะ ก็เหมือนกับไอ้ซันน้องกูอะ
เหมือนก็เฮียแล้ว เฮ้ย ปล่อยกู
มึงยอมกูยัง
ไม่
ถามว่ายอมกูยัง
บอกว่าไม่
มึงยอมกูยัง
ปล่อยกู
มึงยอมกูยัง กูถามว่ามึงยอมกูยังฮะ
ไม่
มึงยอมกูยัง มึงยอมไม่ยอม
ยอมยอมเลยยอม
ที่มึงเป็นแบบเนี้ย เปียโนถึงไม่เล่าอะไรให้มึงฟังเลยไง
เล่าอะไรวะ
มึงไม่รู้ใช่ไหม ทำไมเปียโนถึงมาอยู่ที่นี่ เปียโนอะ คิดว่าที่พ่อมันตาย เพราะแม่มันลำบากทุกวันเนี้ย เป็นเพราะไอ้ประธานอันนันต์ ที่มันขโมยเพลงของพ่อมันไป มึงเคยรู้บ้างไหม
ที่ใต้แสงตะวัน วันหนึ่งคงส่องมาโดนที่ฉัน